สวัสดีครับ มาตก Micro jig 5 กรัมกันครับ หาไอเปีย เริ่มครับ โอ้ย โดนละโอ๊ต <laughs> เคาะช้าๆ ไอเปียมั้งเนี่ย โดนละ โอ้ย หลุด <laughs> ครับ <laughs> โดนละ <laughs> สกุลน้อย ใช่ไหม โดนแล้วครับ โอ้โหย <laughs> อะไรไอ้แป้นเหรอ <laughs> โอ๊ตใช้กี่กรัม เอาล่ะ ใช้ 5 ก็ได้นะ <laughs> ลองตีแคโลบ้างเปล่า <laughs> นี่มากี่วันครับน้าปิ๊ด
มาเมื่อวานเนี้ยครับ
อ๋อครับ โอ้ยโดนแล้วครับน่าจะไอเปีย
โอ้โหวิ่งดี
<laughs>
น่ากลับแน่เลย
กิน5 กรัมใช้สีชมพูป่ะนี่มีนะ โอ้ย โดนแล้วครับ โอ้ยใส่
ใหญ่
ใสสวยเว้ย
ส่วนมีกับ5 กรัมมีไหม
ไม่มีมีสอง
ดูไม่ออก
ต้องใช้แคโรแล้วอด
ดูสวยๆ
<laughs>
แต่โล
ลองตรงนี้มั้งไหมครับมันชอบกินแถวเนี้ยครับ ฮะ
เจ็บไม่เอาอยู่นะแต่ว่ามันไม่ติด
อาทิตย์ อ๋อ
บอกเลยกัดไม่ติด
<laughs>
ตลอดนะครับ ตึ๊ดอยู่นั่นน่ะ ต้องมีอะไรพลาดสักอย่างอะ
ไอเปียครับ ตัวสวย
แต่ลูกหนึ่งของนี่
ฮะ อ้าวชิบหายเอ้ยไม่ต้องดินี่ไอตะกั่วแคโรที่นี่ให้มา
อ๋อใช่
มันเกี่ยวกับกิฟแล้วก็ จะตอบอ่ะ มันตะกั่วมัน7 กรัมอ่ะ เอาใส่หน้าป่ะ
อ๋อก็ไม่ต้องเปิดตรงนี้เลยว่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องไปหน้าเพิ่มเลย
ต่อแค่ต่อชิ่งอย่างเดียว โอ๊ตมีกรรไกรมาป่ะ อ่ะโอ๊ตรับได้ไหม
อะไรนะ
ใส่หน้า ต่อครับ ฮะ ไม่ใช่ลูกกลมๆอ่ะ ลูกกลมๆที่มีหัวท้ายอ่ะ อุ้ย
โอ้กัดดีแล้ว
<laughs> ใช้สีสว่างสว่างหน่อยครับ อ่ะ
โอ้สบายเลย ไปแล้วไปยืน
ลองแถวนี้ไหมครับ
ผมไม่เบียดดีกว่า
<laughs> ไอเปียด้วยครับ
มา
<laughs> ผมใช้สีชมพูอย่างเดียวเลยฮะ
เออผมเป็นแดงๆหน่อยครับสว่างสว่าง
อ๋อฮะ โอ้ยกดกดกด
สนุกไปดี
<laughs>
สนุกดีเปียชอบมาก
ครับ <laughs>
มันจะมีโฉมโฉมขึ้นมาด้วย
โฉมแล้วครับ
ว่า
อ๋อ เมื่อก่อนผมเคยได้อยู่นะครับหน้านี้นะครับ
ครับ
แต่ หลังๆมาไม่เจอเลยครับ <laughs> ส่วนมากผมไปตีกุเลาที่ชะอำด้วยครับไม่ค่อยได้มาแต่ช่วงนี้มันเงียบๆครับ
ไม่เจอเลยครับ อ๋อ ช่วงนี้กุเลาชามเป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ไป2 อาทิตย์แล้วครับแต่เขาว่าเงียบๆครับ
อ๋อ
สะพาน สะพานหินนะครับ หัวนี้เลยครับตีออกมุมนี้เลยครับ ฮะ
อ๋อ ตีฝั่งคลองใช่ไหมครับ
ไม่ครับตีออกมาหน้านี้เลยครับสะพานหินนะครับสะพานที่มีศาลเจ้าฮะ
อ่า ครับครับ ตีออกฝั่งในทะเลใช่ไหมฮะ
ครับตีมุมเฉียงนี้เลยครับ สะพานหินชะ
หน้าดินเขาเยอะครับ
<laughs> ครับ <laughs> ต้องไปเบียดเบียดหน่อย
ใช่ ทีก็ ตีเก่งเนาะ
<laughs>
โอ้ยเราก็น่าทำงานดีนะเนี่ย
อ่า
โอ้โห หมานมาก
<laughs> สีชมพูครับ <laughs> เอาไหมครับผมมีอยู่
ได้ครับดีครับ
อ๋อฮะ
เก็บได้ฮะชมพูเก็บได้เนาะ
<laughs> ได้ครับ <laughs>
โอ้
ไม้ต่อไม้ <laughs> โอ๊ตนี่ได้เอามาสามสองตัวแล้วนะ <laughs> เสร็จยัง <laughs> จิกมันก็กัดแต่เขาช้าๆหน่อย
โอ้ตาย
<laughs> โอ้ไซส์เดียวกันเลย
โอ้เป็นชุดเลยอ่ะ
ครับ <laughs>
เด็ดเลย
<laughs>
อร่อยจริง เบียร์นี่โคตรอร่อยเลยครับ
โอ้อร่อยมากครับ
เบียร์เนี่ยเราทอดไอ้ผมเอาไปทำอะไรนะคลุกไอ้รสดีครับ
ครับแล้วก็ทอดเลยใช่ไหม <laughs>
แล้วทอดโอ้โหแจ่มมันเหมือนทำไมแบงก์ก็กันเยอะ
ฮะ
แล้วไม่ก็ไอ้แกงก็ได้นะแกงส้มก็โอ้โหแจ่มมากเลยครับโคตรชอบเลย
อ่าครับ <laughs> ว่าจะเอาไปราดพริกอยู่ครับรอบนี้
ทำอาหารอร่อยครับ
ฮะปลาเนื้อดี ปลาน้อย <laughs> ขอบคุณครับ ลูกปลาน้อย